มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดเมนูที่หลายๆคนบอกว่าสิ้นคิด แต่ว่ากินยามใดก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กะเพราเนื้อกินกับไข่ดาวค่ะ ตั้งหม้อเอาน้ำมันใส่ลงไป น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ กระเทียม พริกสด โขลกใส่กัน แล้วก็มาผัดให้หอมค่ะ เวลาผัดให้สังเกตพริกกับกระเทียมค่ะ ถ้าออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วเนี่ย แสดงว่าใส่ได้แล้ว เอาเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะสุกค่ะ สังเกตสีของเนื้อค่ะ ถ้าเริ่มเหลืองหน่อยๆเนี่ย แสดงว่าเริ่มสุกแล้ว หลังจากนั้นก็มาปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงนัวลงไป ผงปรุงรสรสหมู แล้วก็ซอสหอยค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อน พูนๆ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งกระทะจะแห้ง เราก็มาเติมน้ำกันค่ะ ไผมักแบบขลุกขลิกก็ใส่หลายเติบ ไผมักผัดแบบแห้งก็ใส่นิดเดียวค่ะ เติมสีให้สวยด้วยซีอิ๊วดำ ใส่นิดเดียวก็พอพี่น้อง ปิดท้ายด้วยนางเอกค่ะ ใบกะเพรา กะเพราเรารักใส่ลงไปเยอะๆค่ะ กลิ่นหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็จามสนั่นเลยเมนูนี้ เปิดเสียงบ่ได้เลยค่ะ สังเกตว่าเงียบคัก เสียงกระทะบ่มีเลย ผัดกะเพราเนื้อกลิ่นหอมรสแซ่บ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ท้ายคลิปก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ขอบคุณหลายๆ ที่สนับสนุนเพจ Phaka พาแซ่บค่ะ กะเพราเนื้อ กินกับไข่ดาว กับข้าวสวยฮ้อนๆ เข้ากัน เข้ากันค่ะ มาเด้อ ไผอยากกินนำ